สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับถึงเกี่ยวกับการขึ้นล้อนะฮะ ก็คือ การขึ้นล้อทั่วไปก็จะมีล้อแม่บ้านทั่วไป ล้อเสือภูเขาทั่วไป ไม่ใช่พวกล้อพิเศษใดๆ อันนี้คือเอ่อสำหรับคนที่ถามมานะครับว่าวิธีการขึ้นมันขึ้นยังไง ช่วงนี้ก็ออกไปหาช่างก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ก็อาจจะสั่งซื้อวงล้อไปทำเองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้เป็นวงล้อที่ลูกค้านะฮะโดนรถชนมาอ่าซึ่งเป็นล้อที่บิดเบี้ยวกันไปเลยทีเดียวอ่าแล้วทีนี้ไม่ต้องเปลี่ยนซี่ลวด ใช้ซี่ลวดเดิม แล้วก็ใช้ดุมใช้ดุมตัวนี้เป็นดุมเดิมนะฮะ เสร็จแล้ววิธีการที่เราจะรู้ว่ามันขึ้นได้ยังไง เราก็ต้องก่อนที่จะรื้อล้อวงเก่า ก็ถ้าจำไม่ได้ให้ถ่ายวิดีโอไว้ หรือว่าให้ถ่ายรูปไว้ว่าเขาขึ้นอยู่ในซี่กี่ซี่ไขว้กันยังไงอาแต่สำหรับคนที่อาจจะลืมรื้อไปแล้วอ้าวลืมทำไง ก็ไม่ยากครับ ให้เริ่มที่จุดจุกสูบลมเป็นหลักนะฮะนะจุดสูบอ่าเนี่ยตรงนี้นะฮะเป็นจุดศูนย์ของมันนะตั้งศูนย์ขึ้นมาก็คือเป็นจุกสูบลมอ่าพอเราได้ตรงจุกสูบลมทำยังไงครับ นี่เลยครับเป็นเส้นคู่หนึ่งคู่ที่หนึ่งนะฮะคู่ที่หนึ่งต้องดูดีๆนะครับ วงล้ออะครับวงล้อจะมีอ่าเดี๋ยวแกะยางให้ดูนะครับอืมอันนี้เป็นขนาดเบอร์ยี่สิบหกนะครับ เขาจะมีเบี่ยงเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเราต้องดูให้เราต้องดูให้เราต้องดูให้ครบนะครับว่าว่าเราจะใช้ว่าเราจะใช้ซี่ลวดขึ้นขึ้นในจุดไหนก่อนนะครับครับก็พอเริ่มที่จุดนี้ใช่ไหมครับก็นับนับที่หมุดเราจะมีหมุดหมุดตรงเนี้ยฮะนะฮะเดี๋ยวผมถอดล้อก็จะมีจุดจุดนี้นะครับ จุดที่หมุดหนึ่งสองสามนะฮะแล้วก็ไขว้กันซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายแล้วแต่เราถนัดแต่ว่าส่วนส่วนใหญ่อะครับจะซ้ายทับขวาก็คือขวาจะเอาซี่ลวดนี้มาทับอันนี้แต่เราต้องมาเริ่มต้นที่จุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับคือให้มันอยู่ เป็น center มันอันนี้เลย อ่า อันนี้คือจุดที่หนึ่ง แล้วก็ไล่ไปเรื่อย สอง สาม สี่ ห้า ก็ไล่ไปเรื่อย จนมันมาจบที่ จบที่คู่ คู่ตรงนี้ มันก็จะเว้นระยะ เว้นระยะตรงนี้พอดีเลย อ่า มันก็จะมาอยู่ตรงนี้พอดี แล้วก็กลับอีกข้างหนึ่ง เวลาเอามาขึ้น ก็ขึ้นให้เหมือนกันนะฮะ โดยที่ไขว้ ไขว้ให้ พอดิบพอดี ก็คือสามเหมือนกันก็อันนี้อันเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เขาเรียกไขว้ ไขว้สาม อ่า ไม่รู้ว่าช่างคนอื่นจะเรียกว่าอะไร แต่ว่าผมเรียกง่ายๆก็คือไขว้สาม จะมีบางคันไขว้สอง บางคัน ไขว้สี่ ต้องดูก่อนครับ ดู ดูพื้นฐานมันก่อนเลย ก่อนที่จะทำอะฮะ ให้ถ่ายรูปหรือให้ดูให้จำเอาไว้ว่าเขาไขว้เท่าไหร่ จากล้อเดิมนะครับ มันจะง่ายมาก เวลา เวลาไปขึ้นล้อง่ายมาก แล้วก็ให้จับ ให้จับ center เป็น center ตรงจุกลม จะออกมาพอดีเป๊ะๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ทำไมถึงต้องไปเป๊ะอย่างนั้น เพื่อที่จะไม่ให้ซี่ลวดเนี่ย โผล่ โผล่รู โผล่ ซี่ลวดโผล่ เห็นไหมฮะ อันนี้คือทำไปเสร็จแล้วก็ไม่ เอ่อ ไม่มีซี่ลวดโผล่ ครับ อ่า แล้วก็พอเวลาดึงขันดึงไขก็ เอ่อ มีแท่น อันนี้เป็นแท่นขึ้นมอไซค์ธรรมดาเลยครับ เป็นแท่น แท่นขึ้นล้อธรรมดา แท่นมอไซค์ก็ขึ้นได้นะ ไม่ต้องไปแท่นซื้อของจักรยาน อะไรทั้งสิ้น คือ บ้านๆเลยทั่วไปได้เลยตัวนี้นะฮะ ครับ แล้วก็ ส่วน เอ่อ ตัวหมุนซี่ลวดก็จะมีแบบนี้ก็อยู่ประมาณ ร้อยกว่าบาทนะฮะ ร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยกว่าบาทก็จะมี จะมีเป็นเบอร์ของเขา อันนี้จะใช้เป็นเบอร์สองนะครับ ทั่วไป นี่คือรถทั่วไป แต่ถ้าเป็นพวก รถประเภทอื่นยี่ห้ออื่น ก็จะมีอีกหนึ่งเครื่องมือก็เป็นตัวกลมๆ หรือเป็นตัว หรือเป็นตัวกลมๆอย่างนี้นะครับ ก็จะมีหลายเบอร์หน่อย เนี่ยจะมีหลายเบอร์หน่อย ก็ซื้อหาซื้อได้ใน Shopee Lazada ก็ ดูได้นะครับ เพราะว่า ราคาก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยแพงแล้ว นะฮะ